บางทีการที่เราอยู่กับเส้นทางเดิมนานๆ ทำให้เผลอคิดว่าเส้นทางนั้นคงเป็นเส้นทางที่ดีที่สุดแล้ว แต่ใครจะรู้ว่าเรายังมีเส้นทางใหม่ๆ ที่ดีไม่แพ้กัน และกำลังรอให้เราไปโลดแล่นอยู่อีกเพียบ New NISSAN ALMERA Sportech เป็นทุกสิ่งในแบบที่เหนือกว่า ทั้งความเร็วที่ควบคุมได้ดั่งใจ พาเรามุ่งสู่จุดเป้าหมายได้ในทุกสถานการณ์ สามารถทำให้พะแพงก้าวข้ามอุปสรรคด้วยเทคโนโลยีที่เหนือชั้น หลายคนคิดว่านี่คือที่สุดแล้ว แต่สำหรับเราคิดว่านี่เป็นแค่บทเริ่มต้น เพราะเราสามารถ challenge all beliefs ได้กับทุกๆสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิต และเราเชื่อว่าทุกสถานการณ์สามารถทำให้เรา level up your belief ให้ชีวิตก้าวไปได้อีกขั้น Let's go. Snap. Come. Yes!
ขอบคุณค่ะพี่พะแพ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ง
ปั้ม <laughs> อย่างที่บอกแค่มีความเชื่อว่าเราเป็นและทำได้มากกว่า เท่านี้ก็พาตัวเองไปสู่อีกขั้นของชีวิต ขอบคุณความเชื่อ ขอบคุณ New NISSAN ALMERA Sportech ที่ช่วยให้พะแพงเป็นทุกสิ่งในแบบที่เหนือกว่า